สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มิก Chatuchak นะคะ วันนี้เป็นวันพุธเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เรากำลังจะเดินจากมิก Chatuchak นะคะ ไปที่ตลาดต้นไม้ค่ะ วันนี้ก็จะมีต้นไม้มาขายนะคะ Chatuchak จะมีตลาดต้นไม้ทุกวันอังคาร พุธ พฤหัส เอ๋เรามาช้าไปหรือเปล่านะ เริ่มกันโดยร้านกระบองเพชรนะคะ แคนตัส 10 บาท เขาเริ่มเก็บแล้วอ่ะ น่ารักมาก สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวนะคะ ก็สามารถจอดรถได้ที่มิก Chatuchak หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็ได้ค่ะ ลงสถานีกำแพงเพชร ก็คือจะถึง Chatuchak เลยนะคะ มีกระถางต้นไม้ด้วย เยอะมาก มีหลายแบบเลยนะคะ เราอาจจะมาสายไปสักนิดนึง เพราะว่าตอนนี้บางร้านก็จะเริ่มเก็บของกันแล้วนะคะ งั้นเราก็ดูเท่าที่มีก่อน ผักกากอง เฟื่องฟ้านะคะ น่ารักมาก ส้ม ก็ยังมีคนเดินอยู่เรื่อยๆนะคะ
คือพอตอกราฟมันเสีย พอเอาลงจากตอกราฟเอาหน่อเพาะ
สวยจัง 2,500 ค่ะ
ไม่โตเลย ไม่โตเลย ต้องกราฟอย่างเดียวเลย
ต้นนี้ 1,500
เพี้ยมันลง
มันก็เอาหัวกราฟลงมา
เอาหัวกราฟลง
400
แล้วก็หน่อมันด้วย ไม่โต
จัดเป็นสวนก็น่ารักนะคะ
ปีเป็นปี
แสดงว่ามัน
ถ้าอยู่บนโตกราฟอะดอกก็ให้โตหน่อก็ให้พอเด็ดหน่อมาก็นะ
ผักสวนครัวค่ะ กะเพรา พริก ผักชีลาว มะเขือ ผักแพรว ขึ้นฉ่าย ตั้งโอ๋ มีขายหมดเลยนะคะ มะละกอ อัญชัน พริกขี้หนูสวน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนะคะวันนี้ ต้นสนใช่ไหมอ่ะ นี่หลายๆร้านเริ่มเก็บกันแล้วอะค่ะ เก็บแล้ว ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นี่เราเกะกะเขาไปหน่อยนะคะ อากาศดีค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ร้อน อันนี้คือโมกหรือเปล่า ดอกน่ารักเชียว กระถางสวยๆ มุมแต่งสวนก็มีนะคะ สำหรับใครจัดสวนที่บ้านนี่น่ารักเลย พริกต้นใหญ่มาก นี่คือลูกอะไรเอ่ย บอนสี สวยๆเลยค่ะ
เท่าไหร่ มีป่ะน่ะ
สำหรับคนชอบบอนสีก็ยังมีอยู่นะคะ
ยาวยาวยาวแค่ไหนยาว26เท่า26อ่ะ อ๋อยาว24อ๋อ
เริ่มมีต่างชาติมาเที่ยวด้วยนะคะ แพงพวย ต้นนี้น่ารักจัง พุดน้ำบูด พุทธรักษาลาตี ต้นเป็นแบบนี้เองนะคะ ลาตี พวงคาม มีต้นไม้หลากหลายให้เลือกนะคะที่นี่
นี่ป่ะ
ยางอินเดีย ตระกูลพิโลนะคะ มีมอนสเตล่าด้วย อันนี้คือเดลีหรือเปล่า
ตั้งแต่แกเอาเก้าอี้มาตั้งรูปแบบนี้โคตรน่านั่งร้านแก
บอนสีนะคะ กระถางเล็ก 20 บาท สีสวยมากเลย ต้นละ 20 บาท 35 บาท ดอกน่ารักเชียวค่ะ กระถางใหญ่เลย น่ารักจัง 50 บาท ต้นไม้น่ารักเยอะมากนะคะ อันนี้ 10 บาท
พี่ซื้ออะไรเพิ่มอีกไหม
12 กระถาง 100 ค่ะ อุ๊ย กระถางน่ารักจัง เก๋มากค่ะ
พี่อย่าเพิ่งดูก็ได้พี่ไปดูของที่บ้านเผื่อพี่ลองได้
อันนี้ 1,800 สีขาวนี่น่ารักจัง
มีไหมไม่มี
790
ถ่ายได้ครับถ่ายได้หมดเลยแต่เขาอนุญาตให้ถ่ายข้างในเลย
เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เขาถ่ายเรายิ่งได้โฆษณา
น่ารักเชียว ค่ะ กระถางเล็กก็มีนะคะ 80 บาท น่ารักมาก
ไม่ผมอนุญาตให้ถ่ายหมดครับพี่ นี่นะ
โอ้ย กระถางนะคะ 690 เป็นกระถางที่เก๋น่ารักมาก ดูสิคะ คนขายใจดีด้วย Chatuchak นะคะ นี่ใครสนใจมาดูได้ มีแต่แบบเก๋ๆทั้งนั้นเลย
อีเวน
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปได้นะครับ
ได้ค่ะ นี่นะคะร้าน
เชิญเลย
สนใจก็ตามนี้เลย มีไลน์ด้วยนะคะ เบอร์ติดต่อก็มี
You're not supposed to bring like whole
เมล็ดพันธุ์นะคะ
I don't think.
เป็นกระถางที่น่ารักจริงๆนะคะ ถ้าที่บ้านมีพื้นที่นี่ก็อยากได้สักอันหนึ่ง โอ้ยน่ารัก 150นะคะ นี่คือตระกูลกล้วยไม้ 150 บาท ว้าว 300 นะคะ 70 บาท เฮ้ยต้นนี้แปลกจัง ไก่อู นี่คือดอกเขานะคะ เก๋ ก็จะมีรถเยอะๆหน่อยนะคะ ช่วง กำลังจะเก็บ ก็จะมีทั้งคนซื้อทั้งคนขายขับรถเข้ามานะคะ มะดันส้มซ่า สตอ นี่นะคะสำหรับคนที่ซื้อต้นไม้เยอะๆจะมีรถเข็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะรับจ้างเข็นให้ ซื้อเยอะเราไม่ต้องเข็นเองนะคะ กุหลาบ มีแต่ต้นไม้สวยๆเดินแล้วก็เพลิน สำหรับใครชอบต้นไม้แนะนำนะคะ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส 3 วันค่ะที่ Chatuchak อุ๊ย ต้นนี้น่ารักจัง 150 150 ต้นละ20ก็มีนะคะ มีดอกด้วย ใครชอบตระกูลพีโลก็มีนะคะ จินนี่ด่าง 200 80 กุ้งด่าง 250 150 200 มันสเตลล่าด่างก็มี 100 นะคะ ฟ้าเริ่มครึ้มมากแล้วค่ะ ฝนใกล้จะตกแล้ว นี่เขากำลังเก็บนะคะ เดี๋ยวเรา ลองเดินดูตรงนี้เร็วๆหน่อย ก่อนฝนจะตก ฝนตกแล้วนะคะ ลงเม็ดแล้ว มีฝรั่งมีนักท่องเที่ยวมาด้วย กระถางเล็กกระถางน้อยนะคะ นี่กระถางละ10 บาท น่ารัก ต้นไม้ที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างน่ารักด้วย 80 บาท 120 100 160 มีกระเป๋าก็ยังมีร้านเสื้อผ้าร้านกระเป๋าเปิดบ้างประปรายนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นโซนขายพวก ของช้อปปิ้งเสื้อผ้าของใช้ของที่ระลึกคือจะเปิดเต็มไปหมดเลย กระถางร้านนี้ก็น่ารักนะคะ ใบน้อย ใส่กระบองเพชรกำลังน่ารักเลย กระถางเล็กนี่60 บาท น่ารักเชียว ฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเราพาเข้าไปเดินดูในเต็นท์กันดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เปียก ตรงนี้ก็จะมีดินมีปุ๋ยนะคะ นี่ ปุ๋ยต่างๆ มะพร้าวสับ3ถุง100นี่ถุงละ20 3ถุง50อันนี้คือนีออน น่ารักจัง กุหลาบ มาโซนนี้ก็จะหอมเลยค่ะ ชวนชม
ไม้ที่แบบ ช่วยกลัว
หอมดอกนี้หรือเปล่า มีดอกบัวด้วย ผักนะคะ ผักสลัด ต้นละ35บาท เฟิร์นอันดามัน150บาท มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ
เพราะใบเขาก็จะแบบ
บอนสี
ก็จะแบบกางออกเรื่อยๆกางออกเรื่อยๆซึ่ง
สวยจัง
ใบที่
ปกติก็จะมาซื้อไผ่แมวค่ะ ไผ่ให้น้องแมวกินที่เต็นท์นี้ แต่วันนี้เหมือนจะไม่มีหรือว่าเขาอาจจะเก็บไปแล้วนะคะ กระถางค่ะ
เนี่ย50
มะม่วงสุก
ตอนนี้ข้างนอกฟ้าครึ้มนะคะ มืดมากแล้ว คิดว่าฝนน่าจะตกหนักในอีกไม่ช้านี้แหละ ค่ะ
ก็ให้มันโคมาคืน
40 บาท อันนี้คืออะไรเบญจรงค์5สีใช่ไหมอ๋อเบญจรงค์5สี ฟ้าประทานพรหรือว่าใต้ติ่ง15บาท เกล็ดแก้ว20บาท 20 บาทหมดเลยนะคะ
นี่คือย่าน
คุณนายตื่นสาย10บาท กะเพราผักสวนครัวนะคะ ถั่วพู20มะกรูด20มะนาวไร้เม็ด100รักแรกพบ50บาท โอเค วันนี้เราก็ดูกันคร่าวๆไปก่อนนะคะ ยังไงฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ใครสนใจว่างๆมาเดินเล่นได้นะ Chatuchak ตลาดต้นไม้นะคะ วัน อังคาร พุธพฤหัส มาสัก 10 โมง 11 โมงก็ได้ค่ะ นี่ประมาณสักบ่ายโมงเขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้ว ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ